ตัดซอยหมู่ข่อยติ
สวัสดีครับผม เมืองครับผมอ้อยหมองนี้เขาลักจุดของเคินครับอันนี้ก็โรงงานก็สิปิดแล้ว นี่เจ้าของลักจุดเองบัว ก็เลยเอาวันหน้ามาตัดให้ครับมึงไงครับผุนวันหน้า กับยายรุ่น มึงไงครับมันใกล้ทางเนาะค่าก้นบุหรี่เขาเจ้าสูดใส่เด้ อ้อยแห้งๆอยู่ครับ คุณนะครับคุณนายวันหน้าป๊อดป๊อดอยู่พุ่น บ่เหมาบ่ตัดเหมายังไง <laughs> ราคาคือกันล่ะครับ7.50 บาทครับผม แล้วนี่ไปตัดใส่ต่อนี่อ้อยสอทั้งไหน
เดี๋ยวนี้ก็ไปนอนอยู่เฮียนจ้ามื้ออื่นไหม
อ๋อ
อ้อยสอเศร้าตัดอาจารย์โรงงานสิปิดแล้ว ตัดบ่ทัน
โอ้ครับคุณนะ วิถีสาวสวนอ้อยสาวสวนอ้อยฮะ ตากแดดเวิดมือกับบ่จอยเนาะ
เนี่ย เออเราคนเป็นตาหักตาแพงบ่
บ่ตะหักตะแพงนะ นี่แหละครับกองละ7.50 บาทครับผม
จับบ่ได้ก็เต็มมือใส่บ่
ฮะ
จอย
นี่แหละครับมึงแน่มึงแน่ กองละ7.50 บาท75 ลำ พุ่นคุณยายรุ่นกับปืดปืดอยู่พุ่น อันนี้ก็ได้เงินผู้เฒ่าเลยเนี่ย เออโตค่ำโตชู้เทียม หยุดบ่ได้จักเมื่อ
ตัดก็ว่าหั่น
เออ
เอิ้นว่าแม่งหยัง
ฮะ
แม่พญา
นางพญา
แม่พญาตัว
โอ้นางพญาขันปวกน้ำนี่คือสิคักเด้อเนี่ย โอ้ หนัง นี่ครับ คุณหนังโอ้ยใส่อยู่บับบับบับอยู่ หน้าวันหน้าไก่เป็นเส้นมามาแล้วเด้อครับพุ่น อ้อยลมครับ
ว่ายังมาคัก
อ้อยลมอ้อยลม
ว่ายังมาคักตัวนี้
ดีเนาะบ่มาสอ
มาสอก็บ่อยาก วันแห่งหนู ทำกันไว้
ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับ ให้วันหน้า ตัดอ้อยก่อนครับ เพราะว่านางสิพ้อของยากและอ้อยล้มครับ สวัสดีครับ